สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการ เวลาเข้าเกมเนี่ย ใช่ปะ เซิร์ฟอะไรก็ได้ผมก็เคยเป็นนะแล้วมันเด้งไง นะ WarZ ใช่ปะ ของไทยแล้วมันเด้ง ผมจะมาสอน คือการตั้งค่านะ แต่มันก็ ถ้าแล้วแต่เครื่องนั่นแหละนะแต่นี่ก็มาช่วยให้เกมมันเบาลงนะ นี่ตั้งอย่างนี้เลย Overall Quality ใช่ปะนี่แหละไม่รู้อะเลยนี่ low นะ นี่ก็ no no off no อันนี้ไม่ต้องตั้ง ส่วน fast load เนี่ยผมปรับไปให้ yes เพราะว่ามัน yes yes เฮียนะ ให้มันโหลดเร็วนะ ให้มันโหลดเร็วพอเสร็จปุ๊บก็ apply โอเคไปเลย ลองเข้าดูเดี๋ยวคุณก็ลองเข้าดูนะ เดี๋ยวผมลองเข้าดูก่อนว่าเข้าได้ป่ะ ไม่เข้าเลย แค่นี้แหละครับติดตามคลิป ได้นะครับ